มันบังอาจไง บังอาจ กูเตือนอะไรมึงมึงไม่ฟังกูไอ้ก้าวไกล กูบอกให้มึงไปกราบทั้งพรรคเลยไปกราบพลเอกประยุทธ์กราบพลเอกประวิตรไปกราบบิ๊กป๊อกไปเชิญพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล ยอมเสียสละเก้าอี้นายกให้กับประยุทธ์ พวกมึงก็ไม่ยอมบอกว่าไม่ร่วมมือกับเผด็จการเด็ดขาด แล้วเป็นไง วันนี้เห็นไหมมึงถูกตัดสิทธิ์10 ปีมึงเสียอนาคตไหมล่ะพิธาถ้าวันนั้นมึงเชื่อกูมึงได้เป็นรัฐมนตรี ไอ้อนุทินมันอยู่เป็นเห็นไหม มันอยู่เป็นมันรู้ว่าอะไรควรไม่ควรมันได้เป็นรัฐมนตรี ทุกรัฐบาล ถ้าวันนั้นมึงเชื่อกูมึงได้เป็นรัฐมนตรี อย่างน้อยๆบิ๊กตู่ก็ให้พรรคมึงอ่ะ6 เก้าอี้6 เก้าอี้ มึงไม่เชื่อกูไง มึงไปเชื่ออินันทนา มึงไปเชื่อไอ้ทักษิณมันหลอกใช้พวกมึง เห็นไหมมันคว้าพุงปลาไปกินมันจัดตั้งรัฐบาลเลย ฉันเตือนมันน่ะพรรคก้าวไกลฉันบอกว่ามันไม่เอาแล้วเป็นยังไงละมึงสมน้ำหน้า ดัดจริตไม่ได้เป็นเผด็จการรัฐสภาในที่สุดมึงก็ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยเอาไป ทักษิณเอาไปอุ๊งอิ๊งเอาไป มึงไม่ได้เป็นนายกถ้าวันนี้มึงเชื่อกูวันนี้มึงจะโดนยุบพรรคไหมล่ะไม่โดน ดัดจริตไงสมน้ำหน้าทั้งพรรคเลย สมน้ำหน้าแล้วมันจะถูกเพิกถอนสิทธิ์อีกตั้งเท่าไหร่ แล้วกูเตือนเลยไอ้สสที่ออกมาโม้เมื่อวานน่ะ แบบมีคนมาติดต่อซื้อ30 ล้าน มึงรีบคว้าเงินไว้เลยถ้าซื้อจริงนะ รีบคว้าไว้เลย เข้าใจหรือเปล่าอุดมการณ์น่ะมันไม่ได้เงินน่ะมันได้การเมืองจะไปทางไหนต่อรอวันที่14ว่าเศรษฐาได้ไปต่อไหม ถ้าได้ไปต่อก็เหมือนเดิม แต่ถ้าไม่ได้ไปต่อก็ ไปทั้งชุดก็ฟอร์มรัฐบาลใหม่ ก้าวไกลก็อาจจะได้เป็นจัดตั้งรัฐบาล ถ้าไปร่วมกับลุงป้อมลุงป้อมใจถึงพึ่งได้ พลังประชารัฐ ไปร่วมกับลุงป้อมจัดตั้งรัฐบาล มีประชาธิปัตย์เข้ามา แล้วก็ให้เพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้าน แต่ถ้าก้าวไกลมันยังโง่มันยังคิดว่าไม่เอากูไม่จับมือกับลุงป้อมกูจะรอปี70มึงก็รอไปเหอะ มึงก็ไม่มีทางได้เป็น ถ้ายังโง่นะกูแนะนำตอนเนี้ยถ้ายังโง่อีกอ่ะ